เรื่องนี้มีสูตรแค่สูตรเดียวเลย ลอกสูตรกับสีสูตรก็คือเป็น S เท่ากับอะไรครับ S เท่ากับ P คูณกับหนึ่งบวก R ทั้งหมดยกกำลัง N ใช่ไหมครับ โจทย์ระบุอะไรมาให้เราแล้วครับ ระบุ S มาให้เรานะครับ S มีค่าเท่าไหร่นะ ก็กลายเป็น หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์จุดห้าสอง นะครับ เท่ากับอะไรครับ P ทราบไหม ไม่ทราบค้างไว้คูณกับหนึ่งบวกกับ R R คืออัตราดอกเบี้ยต่องวดต่อปี คุณพระปีนี้เขาดอกเบี้ยทั้งปีกี่เปอร์เซ็นต์นะ กี่เปอร์เซ็นต์นะ หกเปอร์เซ็นต์ และคำถามก็คือ เอ๊ะ จ่ายดอกเบี้ยทบต้นทุก หก เดือน แสดงว่าอะไรอ่ะ หก เดือนหนึ่งครั้ง หก เดือนหนึ่งครั้ง ปีหนึ่งกี่ครั้งครับข้อนี้ สอง ครั้งก็เป็น หกเปอร์เซ็นต์ หาร สอง เลยมีค่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แสดงว่าอัตราดอกเบี้ยต่องวดต่อปีก็คือเป็น สามเปอร์เซ็นต์ คำถามเลยฮะ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะกลายเป็น ศูนย์ จุด เก่งมาก ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ ทั้งหมดกำลังอะไรครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกี่ปีลูก สาม ปี ปีหนึ่งกี่รอบ สอง รอบ แสดงว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทั้งหมดก็คือ หก รอบ กำลังอะไรครับ กำลัง หก นั่นเอง เอ่ย เรียบร้อยนะ อ่ะ เราอยากได้แค่ P เฉยๆ อะไรที่ไม่ใช่ P ย้ายมาฝั่งซ้ายมือเลยนะครับ ฝั่งซ้ายมือตอนนี้มีอะไรอยู่ครับ ก็คือจะมีเป็น หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์จุดห้าสอง นะครับ